เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินผลงานวิจัยและนวัตกรรมสื่อการเรียนการสอนระดับประเทศ ครั้งที่ สิบหก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีครับ กระผมนายจักรพงศ์พลแพงขวา จากวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ ขอนำเสนอผลงานวิจัยเรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาคอมพิวเตอร์สารสนเทศเพื่องานอาชีพ ด้วยโปรแกรม Microsoft Excel ด้วยสื่อวิดีโอบนเว็บไซต์ ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หนึ่งทับสี่ วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ ความเป็นมาและความสำคัญ เนื่องด้วยผู้เรียนไม่มีความรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Microsoft Excel ที่ถูกต้อง เนื่องจากการใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel นั้น มีการใช้สูตรในการคำนวณค่อนข้างมาก และต้องการลงรายละเอียดในการปฏิบัติ ด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นนั้นทำให้ผู้วิจัยมีความสนใจที่จะพัฒนาทักษะการใช้โปรแกรม Microsoft Excel โดยการใช้สื่อวิดีโอเรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคอมพิวเตอร์สารสนเทศเพื่องานอาชีพ ด้วยโปรแกรม Microsoft Excel ด้วยสื่อวิดีโอบนเว็บไซต์ ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หนึ่งทับสี่ วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ ผู้สอนคาดว่าผู้เรียนจะได้รับการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างถูกต้อง วัตถุประสงค์การวิจัย หนึ่ง เพื่อพัฒนาสื่อการสอนโดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel ในรูปแบบของวิดีโอแบบ On Demand สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หนึ่งทับสี่ สอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หนึ่งทับสี่ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์สารสนเทศเพื่องานอาชีพ เรื่อง Microsoft Excel ในส่วนของกรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้น สื่อการสอนวิดีโอแบบ On Demand ตัวแปรตามผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ประชากรที่จะใช้ในการวิจัยครั้งนี้ได้แก่ นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่หนึ่ง สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก ภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มตัวอย่าง นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ หนึ่งทับสี่ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ยี่สิบแปด คน ในส่วนของผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตารางเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนก่อนเรียนและหลังเรียน การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคอมพิวเตอร์สารสนเทศเพื่องานอาชีพ ด้วยโปรแกรม Microsoft Excel ด้วยสื่อวิดีโอบนเว็บไซต์ ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หนึ่งทับสี่ วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ ก่อนใช้งานสื่อคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเก้า หลังใช้งานสื่อคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าหก ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตารางแสดงความพึงพอใจของนักเรียน และระดับความคิดเห็นของนักเรียนที่มีต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคอมพิวเตอร์สารสนเทศเพื่องานอาชีพ ด้วยโปรแกรม Microsoft Excel โดยสื่อวิดีโอบนเว็บไซต์ ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หนึ่งทับสี่ วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ อยู่ในระดับพึงพอใจมาก โดยคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่เจ็ด สรุปผลการวิจัย หนึ่ง ผลการวิจัยพบว่า สื่อวิดีโอบนเว็บไซต์ประกอบการเรียนรู้วิชาคอมพิวเตอร์สารสนเทศเพื่องานอาชีพสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หนึ่งทับสี่ นั้น พัฒนาขึ้นมีประสิทธิภาพอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสองสี่ ทับ แปดสิบเก้าจุดห้าสอง ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดทำให้งานวิจัยนี้สามารถนำไปใช้ได้ สอง แสดงความพึงพอใจต่อสื่อวิดีโอบนเว็บไซต์ ประกอบการเรียนรู้โดยใช้สื่อวิดีโอวิชาคอมพิวเตอร์สารสนเทศเพื่องานอาชีพสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หนึ่งทับสี่ วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก โดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุด โดยมีค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่เจ็ด ในส่วนของข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรศึกษากิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างแรงจูงใจ ใฝ่สัมฤทธิ์กับการเรียนและความสนุก มีความสุขในการเรียนของผู้เรียน ที่เรียนรู้ด้วยการใช้สื่อวิดีโอ ข้อแนะนำที่สอง ควรเพิ่มองค์ประกอบของเว็บไซต์เพิ่มเติมสื่ออื่นๆ เช่น รูปภาพ เพื่อที่จะทำให้มีความดึงดูด และความสนใจมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ กระผมขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ ที่รับฟังการนำเสนอผลงานวิจัยครั้งนี้เป็นอย่างสูง ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณครับ